สวัสดีครับวันนี้ผมซีโฟมบางไทยนะครับวันนี้ผมมีเพชรอยู่ในตัว1 6เพชรครับวันนี้ผมจาสุมเพชรเว็บนี้เลย24สตอนะครับก่อนอื่นผมจะเข้าสู่ระบบโดยการล็อกอินผ่านบัญชี Facebook กันเลยนะครับพอเราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับล้วก็กดไปแจ้งโอนทูมอนี่วอลลิตเลยนะครับเพื่อทำการโอนเงินเข้าบัญชีของเราครับเบอร์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอแชร์สหรับการโอนนะครับหลังจากที่เราทําการโอนเสร็จแล้วนะครับเราก็กรอกเบอร์ที่เราใช้โอนเข้าในเบอร์หลักของหน้าเว็บนะครับแล้วก็จํานวนเงินที่เราโอนไปนะครับาราการไปเับ นี่แหละครับก็จะได้เครดิตเป็นเทียบร้อยนะครับวันนี้ผมจะมาสุ่มของรางวัลภายในเว็บกันเนาะมีลัคกี้สปินแล้วก็โยกสลอ็อตโยกสล,อล็อตสองอันวันนี้ผมจะมาสุ่มโยกโยกสล็อตอันที่3านะครับกดเข้าไปเลยโอเคนะครับตอนนี้ผมมีเครดิตอยู่50เครดิตนะครับผมจะสุ่มไปทั้งหมด5ครั้งเลยเดีย๋ยวมาเริ่มครั้งที่1กันเลยครับไปครับมาไหมผมอยากได้เพชรอ่ะเอา้าแบบน,นี้ได้ไหมเนี่ยไยได้เฉยเลยกัลลีนาทันห้าร้อยเชล เอาช่องเดียวก็ได้ของเฮ้ยแบบนี้ก็มีโอกาสสูงเลยดิทั้งละรดิตเองนะครับครั้งที่สองโอ้ครั้งที่สองไม่ได้เลยไม่ได้เลยครั้งที่สองจะได้ไหมครั้งที่สามยังไงเฮ้ยพัน้ารอยเชลมาครั้งที่สี่ครั้งที่สี่ผมสุ่มไปห้าครั้งเลยแล้วกันวันนี้ผมเติมมา50ิต โอ้ไม่ได้แล้วลอครั้งที่ห้าดิอีกรอบหนึ่งครั้งสุดท้ายครับครั้งสุดท้ายโอ้ไม่ได้ละผมพอแค่นี้เลยดีกว่าเพราะว่าเครดิตผมหมดละกด่อไม่ได้จะกดต่อเฉยเลยนี่เลยครับเลขน่าจะเป็นบัตรกาลิน่านะครับทําการเติมเลยละกันตรงนี้นะครับเอาไปกรอกในหน้าเว็บเติมเกมของฟรีพานะครับนี่เข้าไปแล้วเฮ้ยเข้าจริงนะเข้าจริงนะเว็บนี้เดี๋ยวเติมอีกรอบนึงครับ โหได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเพชรในตัวผมมี7,412เพชรเป็นไงโคตรคุ้มผมเติมไปแค่5 0เองโอเคครับสำหรับใครที่อยากสุ่มเพชรเว็บ24โตก็กดลิงก์ด้านใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับเว็บ24โตนะครับถูกกฎหมายอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าจดทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่โกงไม่เกลียนแน่นอน,นครับอย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะครับซี ครับวันนี้ผมซีโฟมกนงทยอีกครั้งครับวันนี้ผมก็มาในน้องเชอร์รี่อีกครั้งนะครับแต่วันนี้ผมไม่ได้เอาเป็นชื่อเชอร์รี่แต่อย่างใดแต่วันนี้ผมมาในเอเคอยังรี่นั่นเองยังรี่ก็เกล้คล้ายยังโกล่ะนะหลายๆคนก็เ <c oughs> <c oughs> ห็นผมใส่บางสีโซเข้ามาแล้วนี่หัวนี่เลยที่ยังโกลชอบใส่นะครับวันนี้ผมก็จะไปสุมรีข้องกันนั่นเองโดยที่วันนี้ผมก็ได้เตรียมแอปลอมเสียงมาแล้วนี่เดีย๋ยวผมเปิดเสียงให้ดูเลยว่าเสียงเป็นยังไง <c oughs> นี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะร้อยแคนนี่นะคะสวัสดีค่ะทุกคนเสียงโคตรน่ารักอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับถ้าใครพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์ช่องซีพองไทยกันด้วยนะครับท่าทางที่ผมโยไปก็มีประมาณนี้เลยแต่ไม่ได้กดเข้าแคนแต่อย่างใดนะก็คือเออไปประมาณนี้เลยนี่ท่าทางไม่ใชีแต่ท่าเออนี่ไปอ่าโอเคอย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์กันด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยครับ Let's go ไปเลยทุกคน พี่ว่าผมตามไล่ไล่พี่จันไหมไล่ทันค่คะขอเย็ดหน่อยครับเฮ้ยโอ้โหพูดอะไรเนี่ยดูไม่ดีนะอยู่แล้วค่ะอยู่แล้วค่ะทรงผัวแดกค่ะหนูไม่แหละทรงผัวแดกแล้วทรงผัวแดกเป็นนะขอชัดๆทรงผัวแดกหรือแบกนะทรงงผัวแดกค่ะหนูไม่แหลกหนูไม่ดีมันแดกวะ เด็กเดกผมอิมมาแบกผมหน่อยพี่ได oui> ้เลยค่ะเดีาเดาบอกผมมาแบกแต่ผมตอนนี้ผมนอนแล้วไงก็เลยแบบแพรแบกไม่ได้ตอนนี้เหนื่อยเหงาก็เลยหาสูบในข้องมาหาเพื่อนเล่นหาเพื่อนผู้ชายเล่นทั้งสองขามคนเลยอยากมีคนฆ้ากายอ่ะเอ็กเกมเด็กเล็กเอ็กเกมเด็กเอ็กมึงว่าเขาใช้โปรแกรมตัดเสียงเปล่ารู้สึกว่าเสียงแปลกไอ้ไอ้พี่สามพี่สามแล้ว พี่ชวิงไม่เร่าเสียงมันเสียงมันแปลกผู้หญิงมันไม่มีใครกล่องแซมแบบนี้หรอกไอเอ็กแอนหนูเจ็บคอชนี้หนูเจ็บคอหนูหนูเจ็บคอไงหนูก็เลยเสียงแปลกไปขววเข้าไปผู้ชายว่ะเป็นผู้หญิงค่ะผู้หญิงแท้ไม่ช่ไม่เช่มาวัดกับหนูก็ได้นะคะหนูห้าหกเอ้ยพี่ชายพี่ชาบรหน่อยผมผมจะได้ไปแอดเพื่อนค่ะมีเลงแกนเพื่อนะตัวเคีแอด Thôi này à. nó bị khôn. Anh này, ít con à. Ơi, tới này, đâm อ๋อให้ให้รับรับเป็นเพื่อนหรอให้รับเป็นแฟนนะคะเนี่ยเป็นเพื่อนครับไม่ไม่ผมเป็นแฟนเดี๋ยวผมกจปดอ่ะกำจะหาแฟนเหมืนกัน่ะหนูก็เหงาอ่ะหนูเหงา่แฟนหนูหลับละพี่เขาบอกไปแเี๋ยวเราแค่2คนมัมาแล้วไ่เรหนูไนูสองคนหนูก็ไหวกัวอะไรดนผัวเขายิงตายทุกนแบบเราไม่เป็นหนูไม่หวราคะขอแค่พวกพี่สคนแบบเล่นกับหนูก็พอแล้วแล้วทำับ้ ชิปิวชิปิวไม่คือว่าเล็งกันอยู่ไหนวะไอ้เนี่ยอันนี้เอาหนูหนูอ่ะหนูมาเล่นนะคะเนี่ยโอเคโอเคเราเราเราแบบนี้กัไอ้คนนี้โดนต้องการที่อะไรขนาดนี้เนี่ยเอาไปซะแล้วเฮ้ยเข้าไปแล้วเหลือเราแค่สองคนละในผมผมผมอยากผมอยากโดนโดนผัวพี่พี่ยิงตายอ่ะอย่างนั้นเลยเหรอถ้าถ้าถ้าเป็นตอนเช้าอ่ะพอหนูน่าจะตื่นมาเล่นเนี่ะจ๊ะจะเป็นตอนเช้าพอหนูน่าจะตื่นใช่ค่ะ แล้วพี่ชื่ออะไรคะับี่ชื่อชื่อชื่อไหนครับชื่อไหนอ๋อชื่อไหนชื่อน่ารักมากอ่ะอยากได้เป็นเอ้ยอยากได้เป็นเพื่อนอยากได้เป็นเพื่อนอยากได้เป็นเพื่อนก่อน ก็ฝากก็ฝากเลยอะไรก้อนหนึ่งยังอย่างดีก่อนแต่แลวอะไรฝากซื้อลงสดตาดาวประดับหลับทบามไม่อยากตื่นเลยอยากหลับไปตามให้ตกลงนี่ทานทั้งน่นโคตรตายไวใช่เฮ้ยไอ้เจ้าไม่เป็นไรพอจันทร์เนี่ยจะไปแอคแรงแกนด้วยเพื่อนไอ้ซ่ากูไม่รักแกไอ้นี่ของของพัวหนูอะไม่ได้มีแค่แรงแกนนะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูมีมีแรงบอลหนึ่งพี่เฮ้ยพี่พี่พี่ดูดิ พี่ด um ูเละเฮ้ย่ nice ่ด่ยเหัวรเราอะน่ารักเลยนะเกยล้ออะไรอ่ะเดี๋ยวนะเฮ้ยเยอะเปนันเพน่ปนตึงอ่ะ บอวแล้วคนอร่อยขับบอกเลยขับต้องบอกมีแรงบอลด้วยเหรอ <c oughs> อ๋อก็ไม่หรูว่าหนืว่าพี่วี้ขับอะไรกัน <c oughs> ไม่ได้มีแค่แรงแกนมีแรงบอลด้วยเหรอ <c oughs> อันนี้อันนี้อันนี้พี่ชื่อพี่เอ็กใช่ไหมคะพี่คนนึง่งอ่ะผมโค้ชทีมสาวครับมันเชื่อเพียออเรียกว่าแบบเร็วไอสัตว์อะไรหรอเลี๋ยวก็อายุสิบห้าเอง แล้วพี่คนไหนคะพี่พี่ไหนอายุเท่าไหร่คะเนี่ยติบเจ็ดครับผมติ๊บเจ็ดโอ้ยติบเจ็ดเป็นพี่จันจะไปแอดเพื่อนได้มีแรงแกนเพื่อนอยากกดตึงไม่ได้กาแฟหนูก็ได้เพราะว่าหนูรับแอดให้แล้วไงจะได้บอกว่าเอ้ยคนนี้เป็นหวยคนหนึ่งของหนูเฮ้ยน้าไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเธอเป็นพี่ส่วไปไอ้ไอนกระเานแตกป้งไอ้เหี้ยเก็บของไอ้เหี้ยไว้ไไงเตรียมมึงเตรียมเลยตีต้นหิวอ้ว เว้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้เขาแบบสามิงกันก็ได้แบบหลายๆคนน่ะสนุกดีไม่ชอบกย่างนั้นอ่ะทับีเขามีใจต้นนิก็แค่สไลเดอร์อ่ะดูตอนปีนี่ร้องโอยโอยโอ้ยโอ้ยยี่หามตำหนักเยีกยิหนูไปแล้วนะคะพี่เต็มวพี่คะพี่บิครับ รับพี่เอกับพี่ไรนะคะค่ะโอเคค่ะเอกขากลัวนะพวกเขากำลังถือปืนลูกซองจ้องพลอยู่เฮ้ยไม่ขนาดนั้นพวกหนูไม่รู้หรอกแบบเล่นไงเนี่ยลิงเฮ้ยได้อะได้หว่ะทุกคนโอ้โหอยู่กันเต็มเลยค่ะวันนี้ค่ะทำอะไรกันอยู่คะเนี่ยคือันนี้เข้ามายืนคุยนะ อ๋อยื่นคุยเหรอคะโอเคค่คะเดี๋ยวหนูไปก่อนนะคะเสี่งเป็นไรอะเ <laughs> สียงเสียงหนูไม่สบายนิดหน่อยอะคะ่ะจริงๆริอะ <laughs> <laughs> พี่อย่าขำสิคะพี่ขำเสียงหนูทำไมเนี่ยบ <laughs> ายเออมีคนขำเสียงหนูเสียงหนูไม่น่ารักหรอคะขอ๋อจะยูนพี่จังรีเสียงหนูทำไมเนี่ย พ,พี่พี่เสื้อแดงใส่เสือ้อคู่กันเมื่อกี้นี้พี่พี่เส um ื้อแดงใส่เส um ื้อคู่กับพี่เสื้อขาวพี่เป็นแฟนกันใช่ไหมคะเนี่ยใช่เป็นแฟนกันเหรอคะพี่พี่สองคนอะไม่ใช่อ๋อไม่ใช่หรอเรื่องว่าเป็นแฟนสองคนเนี่ยเขาเป็นแฟนกันด้วยอสองคนเนี่ยเขาเป็นแฟนกันอ๋อสองคนเนี่ยเป็นแฟนกันเหรอคะพี่ผู้ชายกับพี่ผู้ชายนะผู้ชายผู้ชายเฮ้ยผู้ชายกับผู้ชายเหรอเฮ้ยหนูก็ชอบนะความสัมพันธ์แบบที่ต้องข้อหลังมันจะได้เข้ายากดี โอเคค่ะเดี๋หนูไปแล้วนะคะบ๊ายบายก่อนไปขอปัเอกเะ X หน่อยแล้วกันโอเคค่ะเดี๋ยวหนูไปก่อนนะคะ <c oughs> เฮ้ยไม่เห็นไม่เห็นเลยเขา <laughs> เป็นใครกันเขาเป็นใครกันไม่ถามไม่ถามแหม ฮัลโหลวัสดีนะบวสวัสดีค่ะเล่งแกลเหรอพตอตึงใช่ค่ะของลาดผัวเราเองค่ะอ๋อคีรวยจัดแล้วแล้วพี่ทำอะไรอยู่คะเนี่ยนอนกันยังยังไม่นอนนะคะวออไม่คิดหาคนคุยหรอคะะ เจ็บคอค่ะไม่สบายไม่เหมือนพี่ใช้แอปเลยไม่ได้ใช้คะ่ะสียงหนูเป็นอย่างนี้แหละหนูเจ็บคอหนูก็เลยพี่พี่ขำทำไมคะ,ะรี่ <นะ S 2> ขำที่หนูหนูเสียคอมั่นใจนะไม่พี่พี่พพขำว่าหนูเสียคอมั่นใจนะไม่หมน นั่นเหมือนผู้ชายและเสียงเป็นผู้หญิงเลยนี่ไม่ใช่หนูนี่แหละคะ่ะผู้หญิงผู้หญิงก็คือผู้หญิงแหละคะ่ะแต่หนูเจคอลช่วนี้หนูเป็นเสียงหนูเป็นอย่างนี้แหละอ๋ะอไเคฮะแล้วชื่ออะไรอ่ะแล้วชื่อ เชอรี่ okay. ค่ะเหตุนาเหตุนาเนี่ยไม่ใช่ชื่อตัวเองชื่อนายยังไงหนูหนูก็ตอบเลยอ่ะดูอหอมม้าเฉยอ่ะดูผมเด็กหนูพูดผิดค่ะเมื่อกี้เมื่อกี้แฟนหนูสะกิดหนูก็เลยพูดผิดเลยแฟนหนูสะกิดเมื่อกี้ดูดีโฟว่ามีคนโฟแตกอ่ะผมขอโทษงไห้ทุกคน เอเอูป็นสาวสองเป็นสาวสองแล้วเมื่อกี้บอกเป็นแฟนเจ้าของระาหารก็ใช่ไงก็เป็นสาวสองไงโอ้ยเจ้าเล่โอ้ยเสียงพี่เสียงเสียงกระตุกอากาศพี่แคนตกไจใช่ค่ะโอ้ย เสียงพี่เอกตุกอะค่ะไมยเสียงกระตุกอ่ะเสียงใครเหรอคะไมยหายแล้วนี่ม่าจะเป็นไม่เสี่ย,ยกระตุกว่ะไม่เธอแต่มันร้อนอ่ะอ๋อได้ยินเสียงของพี่เอกตุกโอเคค่ะเกมเดหนูไปแล้วนะคะพี่แอ้มโอเคค่ะหม <laughs> ืนหมืนหมืน,น,นใครอะบอกเธอว่าไม่ต้องกังวล ดูเแค่อยู่คนเดียวบางทีถหนูรอพ่อไหมคะพี่พี่พี่ตื่นกับพลางคืนหนู้อพ่อไหมคะเมื่อกี้หนูร้องเพลงฟังพ่อครับดื่มด้วยโอ้ยขอบคุณค่ะอันนี้เป็นแฟนกันเหรอคะ พี่พี่เป็นแฟนพี่สองคนเป็นแฟนกันเหรอคะพี่ไมยทอก,กับพี่ไอซีบัวค่ะถามถามถามคนญิงเลยโอ้พี่พี่ได้เป็นแฟนไหมกันไหมคะเนี่ยเป็นครับโอ้ยก็ว่ายอยู่หนูเห็นแต่งตลอเหมือนกันแล้วมาเจอขั้นเยอะจังอะอของหนูนะคะอันนี้รหัสหัวหนูเองคะ่ะ <c oughs> พี่ขำทำไมคะเนี่ยแล้วแล้ว,แล,ว,แ,ลว,แ,ลวแล้วติดทอปป่ะเนี่ยติดทันกว่าไปดูครับเอ้ยติดอยู่ค่ะ ท็อเท่าไหร่นี่แหละหนูจำไม่ได้แล้วพี่เหมยแต้มแต้มแต้มเก้าพันหรือแต้มเหมือนเนยไม่ติดว่ะของของของหนูว่าติดท็อปค่ะหมายถึงท็อปท็อปหนึ่งไดพันนะคะใช่ค่ะแล้วทำไมไม่ไดติดเหมผัวผัวหนูเล่นในคอมค่ะแล้วแล้วแล้วชื่อชื่ออะไรผัวชื่ออะไรชื่อเอค่ะชื่อเอชื่อเกม ชื่อในเกมชื่อ AKA เปนะคะของหนูชื่อเชอรี่หนูก็เลยเปลี่ยนเป็นเชอรี่โอ oh, <hey>, hey, ้แสดงว่ารวยแากชื่อเยอะใช่คะ่ะก<ๆ>็เปลี่ยนกับหัวหนูสองคนนี่แหละคะ่ะสลับสะัเล่นขอขอผมขอไปขอทานเด้อขอบบไปขอชื่อใบนอ่เฮ้ยเอาจิงเหรอคะพี่ตอนนี้หนูมีอยู่ในตัวผัวหนูมีอยู่1600พันหกร้อยเพชรนะคะคำถามแฟนหนูอนอะ่ะไม่รู้ว่าเขาให้สมม่งไหม แล้วพี่รู้จักผัวหนูไหมคะเนี่ยไม่รู้ทำไมัวหงไม่รู้เลยไอถามพี่ผัวหญิงอะค่ะพี่พี่พี่ผัวหญิงอะรู้จักผัวหนูไหมคะอ่ะเด้อเออมาดีปน่ะพี่รู้จักพี่เป้ไหมคะพี่เป้เหรอไม่รู้จักครับอ๋อนเนื่รู้จักพี่เป้แต่ชื่อพี่ไมค์คุๆไง ก็เลยถามดูดูว่ารู้จักกับพี่เป๊ะได้ไหมเนี่ยหนูขอว่าเดี๋ยาหนูรอบคอกันนะคะแป๊บนึงนะคะได้ได้ค่ะปวาร์ูบอกว่าได้พี่ๆรับเองเลยค่ะได้ครับได้ค่ะพี่คนไหนขอทานขอทานเข้าไปทั่วจริงๆเฮ้ยคนมีไดมอนด์ไม่พอทำไมเขาทำไมเขาเสียบอย่างนี้อะคะ ่รู้อ่ะก็จะร้องให้ละนี่ใส่ใจโอ้หนูส่งไม่ได้ค่ะมันมีไดมอนด์ไม่พอหนูก็มีพอนะใช่หนูไม่มีอ่ะเพชจอะก็ของของแฟนหนูอ่ะเขาไม่มีอ่ะเฮ้ยยในคอมว่ะอ้าวไี่รู้เนี่ยค่ะเนี่ยโฉมกีบผมผมเฮ้ยโอ้ขนาดขนาดเสียงยอย่างในคอมเลยอ่ะเสียง่ะมันเป็นเสียงแบบในคกิปอะ ใช่แล้วค่ะเสียงหนูไม่ใช่ใช่ไหมหนูเล่นในเขาแทนหนูสอนเล่นโคตรเพาะเลยทรับทำเร็วได้แค่นี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่รู้ไ่มครั้งแรกอ่ะที่พี่เข้ามาครั้งแรกอ่ะคือพี่เหมือนผู้หญิงมากเลยอ่ะ อ้ยก็หนูไม่แหละผู้หญิงโอ้โหลออหนูผู้หญิงโอ้โหเดี๋ยวกูฆ่าหลังแม่เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นข้ะผมมีสมุนเพชรจริงๆอ่ะผมอยากเล่นผมอยากเล่นโกรผมปะเนี่ยได้โกรได้โกรพี่พี่รู้จักราชาเหล่าที่ไหมครับเนี่ยรู้จักครับอ๋อก็ผมไม่แหละที่ผมจำได้กางอานาชิกรุมแดนไร้ที่ จำจำได้จำได้ไหมครับผมราชาหล่อพี่ไม่ใช่ราชาหล่อพี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เชี่ยวเหมือนที่ราชาหล่อพี่ไม่ใช่ซีโฟเชื่อหรซีโฟจำได้เฮ้ยฮัตเลยตีดูดิช่องเคไก่ใหญ่อย่าลืมไปติดตามด้วยนะครับผมตเคยดูตลอดพี่ดูสตรีมพี่ราชาหล่อที่อยู่แล้วเวลาปักอ่ะก็คือเขาจะเอาพี่มาคนหนึ่งไว้แล้วก็ผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็ผู้ชายคนหนึ่งที่เขาให้กดทัก ป่ะเนียไม่ได้อัดครับผมนึกว่าได้ออกช่องแล้วโอ้ยได้สามพันเฮ้ยได้สามได้เหรอใช่เอ็นนี้อันนี้ก็ค่อยไปเล่นด้วยกันหลังใหม่ก็ได้พี่ผู้หญิงอ่ะยอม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 คือแอดเพื่อนด้วยทีฟูอ่ะเอาบว่ะวันนเดี๋ยวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปก่อนนะไปสุ่มในห้องต่อก่อนไปปั่นคนนี้เฉยไปสุ่มในห้องต่อก่อนไปปั่นคนนี้เฉยบายบายไปแล้วนะแคบลูกแคบรูปแป๊บที่เอาปากัวมาเอาปากัวมาหน่อยโอเคค่ะโอเคค่ะมาทีนี้คุณดูว่าเป็นผู้หญิงคือแบบเออไม่ฟองเสียงกันดู้พราะว่าซีโฟจำได้โอเคค่ะเดี๋ยวไปแล้วนะทุกคนขอบคุณคครับโอเครับมา ผมว่าลอมเสียงนี่แบบเออแอปลอมเสียงนี่จะก็เสียงมันก็จะแบบถ้าผมดัดเสียงดีๆก็เหมือนนะแต่ถ้าไม่ดัดเสียงนั่นก็คือจะไม่ค่อยเหมือนผู้หญิงเลยเนาะเราจะไปทีแรล้งครับพี่อย่ามาถหนูจะพาพที่เป็นทีดาวเองที่ไม่ต้องห่วงนะคะสวัสดีค่ะวส,สวัสดีค่ะ,คะ,อะโอคาคอะไรกันอยู่กันเนี่ยผู้ชายแอปเสียงผู้หญิง<ไ>อะไรอะไรวะทนะคะ หนูผู้หญิงค่ะหนูเจ็บคอหนูก็เลยเสียงหนูเป็นอย่างนี้แหละหนูเจ็บคอหนูมีเพลงจะร้องให้ฟังอ่ะพวกพี่ฟังไหนไหมอ่ะไปเลนะหนูมีเพลงจะร้องให้ฟังอ่ะพวกพี่ใช่ฟังเพลงหนูไหนได้ไหมอ่ะหนูไม่รู้ว่าอย่างหนูเพี้ยนไหมมึงไมปตัดผมทำไมฟัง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 ที่ค่ะไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินแล้วพี่จะชอบไฟนะเพราะอย่างเดียวและพวกพี่จะชอบไหมเล่นไฟเล่นไฟ Ơ, chụp rồi โอเคครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์คือสมัครช่องซีโฟร์บางไทยก็ได้นะครับถ้าใครอยากให้ผมทําอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว่าใต้ล่างคลิปอยากให้ผมทําเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวผมจะมาทําให้นะถ้าแบบก็จะดูว่าเอ้ยคนนี้คอมเมนต์ผมก็จะไล่อ่านอยู่นะครับผมไล่อ่านตลอดนะคอมเมนต์ผมผมไม่ได้ทิ้งนะครับที่ผมกดหัวใจให้คือผมอ่านทุกคอมเมนต์ที่ผมกดหัวใจให้แลนะบางคอมเมนต์ที่ผมไม่ได้กดหัวใจให้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ากดไม่หมดจริงๆคอมเมนต์มันเยอะมากๆเลยผมก็ไล่อ่าน ท็อปเมนแล้วก็ลงไปเรื่อยๆตลอดนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บา,บายจุ๊บๆทุกคนไปแล้ว